เอาวันนี้เรามาทำความเข้าใจทางเดินของท่อน้ำดีของหมู่บ้านชัยพฤกษ์นะครับ Land&House อันนี้เราพูดถึงชัยพฤกษ์ Land&House ซอยคลองถนนครับ1 2 3 4น่าจะเหมือนกันอะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากน้ำเข้าบ้านก่อน วิ่งมาจากหน้าบ้านปึ๊บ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 เสร็จปุ๊บปาดเข้ามา เข้าท่อนี้ นี่คือท่อเมนน้ำดีนะครับ แล้วก็วิ่งมาทางนี้อันนี้คือ จ่ายเข้าแท้ง วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีบ่าของแท้งจุ่มลงไป เข้า น้ำก็จะเข้าแท้งโอเคครับ เสร็จในส่วนของน้ำเข้าแท้งเนาะ เอาย้อนกลับมาที่จุดนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นตรงเข้าบ้าน ก็ไปทางนี้ ออกมาข้างบ้านนี่ก็จะเป็นการ น้ำไป ก๊อกข้างบ้านตรงนู้น เห็นไหมครับ ก็คือวิ่งมาตรงนี้นี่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 มาตรงนี้ อ่ะถอยกันมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้นะครับเขาจะมีตัวแยกเข้าไปใต้บ้าน เพื่อจะมาที่ซิงค์ กับห้องน้ำ โอเคครับนี่คือชั้นล่างตรงแถบนี้อ่ะ ทางกับกันตรงมาอีกนะครับตรงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บวิ่งมาก็จะลอดมานี้แล้วมาโผล่ตรงนี้ ขึ้นมาที่ก๊อกนี่ แต่ของผมมันน้ำมันรั่วผมก็เลยตัดทิ้ง เดินลอย อ่ะ ตรงนี้ต่อแล้วนี้ไปไหน ตรงมานี่มุดไปข้างล่างครับปาดไปนู่นเลย แล้วก็ขึ้นชั้นบน อันนี้คือทางน้ำชั้นบนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง เรากลับมาตรงนี้นะครับ น้ำตรงนี้เนี่ยก็คือ คราวนี้ก็จะมีฟุตวาล์วดูดขึ้นมาจากตรงนี้วิ่งมานี่ ตืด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 มานี่โผล่ขึ้นเข้าปั๊ม นี่คือน้ำเข้าปั๊ม เสร็จปุ๊บออกมานี่ไปไหนออกมานี่นะครับไปนี่ ไปบวกกับน้ำตรงนี้นะครับเพื่ออัดเข้าระบบชั้นล่าง น้ำปั๊มออกนี่ส่วนนี้ลิงก์เข้านี่อัดระบบชั้นล่าง เพื่อให้น้ำชั้นล่างมีแรงดัน ในทางของกันเขามีทางแยกนะครับแยกตรงไป ก็คือไปนู่นเลย บวกกับอันเนี้ย แยกตรงไปขึ้นข้างบน ง่ายๆปั๊มอันเนี้ยมันจะบวกเข้าไปที่นี่กับบวกขึ้นไปชั้นบน เข้าใจใช่ไหมครับอันนี้ขาออกปั๊ม บวกเข้าชั้นล่างบวกเข้าชั้นบนขึ้นข้างบน ประมาณนี้